เป็นไรเป็นไร
ลองเออเออ
อ๋อ
ใช่ใช่
กินแล้วเข้าไป ยำเหรอ <laughs> spicy spicy แต่ปากเขาไม่หยุดเคี้ยวนะ spicy เห็นเขียวๆนี่ไม่ได้อยู่แสงเหนือนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ยอดภูภูเรือนะครับ หกองศานะครับ ตอนนี้ บอกเลยว่าหนาวมากนะครับ จ้าดามสวัสดีครับพวกผมติ้วใน Mat-Tew Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมมาที่อีสาน เป้าหมายของผมคือไปเลย ไปเลยก็คือไปจังหวัดเลยเนี่ยครับ แต่ว่าเมื่อคืนผมมาดึกแล้ว ผมก็เลยแวะมาพักที่เพชรบูรณ์ เมื่อคืนก็หาโรงแรมกัน แต่เจอโรงแรมนี้ครับ โรงแรมอเดครับผม เป็นโรงแรมสไตล์น่ารักน่ารักนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เตียงนุ่มทุกอย่างดีหมด การตกแต่งก็อบอุ่นด้วยนะครับ อาหารเช้าก็เยี่ยมเลยนะครับไงก็ถ้าผ่านมาเพชรบูรณ์ก็แวะมาที่อเดนะครับแต่ตอนนี้เราต้องไปที่เลยกันละ เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยๆกินกันในเพชรบูรณ์สักที่หนึ่งก่อน แล้วเราไปเจอกันที่เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หล่มสักนะครับ เป็นอำเภอหนึ่งในเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาอยู่ที่ร้านขนมจีนเจ้าดังนี่นะครับ เจ๊แร่นะครับ มีอาหารมากมายเลยขนมจีนสีลุ้งนะครับ
ขนมจีนลุง
ลูกผมตอนแรกบอกว่าไม่กิน แต่ตอนนี้ไม่เหลือนะครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยครับ ต้มยำปลาดุกรสแซ่บนะครับ ที่นี่สั่งแค่ขนมจีนอย่างเดียวก่อนนะ นอกนั้นวางอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยา น้ำยาป่า โอ้มีให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็ยังมี
แตงกวาลูกชิ้น
นี่ แหนมด้วยนะครับห่ออย่างใหญ่นะครับ ออกมาอันนิดเดียวนะฮะ ป้าด่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าตกกระบาล <laughs> ขนมหวานนะครับ ขนมเทียน ป้าทำเองหมดนะครับ ถ้าผ่านมาแถวนี้ แวะมาที่นี่ เดี๋ยวจะลองกินในนี้ดูนะฮะ ชื่อเขาบอกว่าไข่ต้มทรงพลัง กินแล้วจะเหมือนม้าหรือเปล่า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปกินกันเลยเหรอ เราเดินทางต่อไปที่จังหวัดเลยครับผม ไปครับ ตอนนี้เริ่มอิ่มอะ คือเราสั่งขนมจีนอย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวป้าเขาจะเอาแบบอาหารไม่เต็มเลย จะกินไม่กินเขาไม่ว่า แต่สุดท้ายก็หมด
ยังไม่เลยยังไม่
หนูยังไม่อิ่ม ลูกผมกินอาหารเช้าโรงแรมมาแล้วนะครับ สองจาน สามจาน สี่จาน ห้าจาน เมื่อกี้มาร้านนี้บอกว่าไม่กิน แต่ว่าตอนนี้อาหารรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อ
ตอนนี้นะครับผมก็อิ่มไปกับขนมจีนหล่มสักนะครับไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราเป้าหมายเราจะเดินทางไปที่
ปันฟ้า
อ๋อ เราจะเดินทางที่จังหวัดเลยนะครับเราจะไปดูพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับ เราจะไปภูเรือนะครับเราจะไปเชียงคานนะครับเราจะไปเลย ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าภูฐานเมืองไทย ข้างหลังผมนะครับก็เป็นภูเขาสลับซับซ้อนเป็นกำแพงก็น่าจะ เหมือนที่ภูฐานอย่างเงี้ยครับก็น่าจะประมาณนี้ก็ไปดูวัดด้านในสวยๆเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับที่ภูฐานเมืองไทยครับผมไปครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดศรีโพธิ์ชัยอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับก็เป็นที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมนะครับลาวนะครับซึ่งสมัยก่อนที่นี่มีคนลาวอยู่เยอะเดี๋ยวให้ผู้รู้เนี่ยนะครับเขาเป็นคนอธิบายและเล่าให้ฟังดีกว่าว่าที่นี่มีประวัติเป็นมายังไงครับเดี๋ยวไปเจอเขาเลยครับผม
ครับผมตอนนี้อยู่ที่วัดศรีโพธิ์ชัยนะครับผมนะซึ่งเป็นวัดที่นะครับคนลาวและคนไทยร่วมกันสร้างนะครับนะในสมัยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับผมนะที่นี่นะครับนะศิลปะการสร้างเป็นอาคารนะครับผมนะที่มีศิลปะของลาวโดยแท้จริงนะครับผมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไทยกับลาวเนี่ยนะครับก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนาะยังไม่ได้มีการแบ่งแยกพื้นที่นะครับคนลาวก็มีการเคลื่อนย้ายไปมากันระหว่างคนไทยและคนลาวก็เลยร่วมกันสร้างไว้นะครับโดยที่ว่าตรงนี้นะครับนะมีนะเจดีย์ของท่านเจ้าวาดอัฐิเก่าท่านอยู่นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของสถาปัตยกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเป็นหอโบราณนะครับเก่าแล้วก็มีเจดีย์ที่เป็นทรงของทางลาวอยู่ด้วยนะครับผม โอเคครับมาเที่ยวกันนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้ ทราบถึงประวัติของวัดนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพี่ใจดีนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวว่าวัดนี้มีประวัติเป็นมายังไงนะครับพวกเราก็ได้รู้ได้ข้อมูลกันไปแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ใหม่กันต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่พระธาตุศรีสองรักนะครับ ซึ่งที่นี่มีกฎข้อบังคับหลายข้อมากๆแต่ที่สำคัญที่สุดคือถ้ามาที่นี่ห้ามใส่ชุดแดงนะครับเพราะหมายถึงการเข่นฆ่าการอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะถือเรื่องนี้มากถ้าจะมา ที่นี่ห้ามใส่ชุดแดงนะครับสีแดงไม่เอาเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับตามมาครับ สำหรับพระธาตุศรีสองรักนี้นะครับ ก็ถูกสร้างขึ้นมาเนื่องจากว่าในช่วงนั้นมีสงครามจากกษัตริย์พม่ามาก กษัตริย์ไทยกับกษัตริย์ลาวนะครับ ก็ร่วมมือกันปกป้องดินแดน แต่เราจะไม่ยุ่งของกันและกันนะครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับ แล้วก็เลยสร้างพระธาตุสองรักนี้ขึ้นมา หมายถึงสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน มิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ก็เลยจึงไม่ให้ใส่ชุดแดงนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนการเข่นฆ่ากัน มีสงครามก็เลยไม่อนุญาตนะครับ เป็นที่มาของการที่ไม่ใส่ชุดแดงมาที่พระธาตุสองรักนี่นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพนชัย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ เราก็มาที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องผีตาโขนนะครับ ด้านในก็เป็นพิพิธภัณฑ์ผีตาโขน พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ ส่วนผีตาโขนเนี่ยนะครับ จริงๆ ชื่อเดิมชื่อผีตามคนนะครับ มาจาก พระมหาเวสสันดรชาดกในสมัยก่อน เป็นประวัติศาสตร์ไปหาอ่านกันเลยครับ นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีงานทำบุญหลวงบุญใหญ่เดือนเจ็ดนะครับ ก็รวมกับงานบุญบั้งไฟเลยนะครับ เป็นงานที่ดังมาก ใครสะดวกอยากมาดูเทศกาลผีตาโขนนะครับ หรืองานบั้งไฟที่นี่ก็เดือนเจ็ดนะครับ มาได้เลยครับ ด่านซ้ายจังหวัดเลยครับผม ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย้ายจากอำเภอด่านซ้ายนะครับ เราจะไปที่อำเภอภูเรือกันนะครับ เดี๋ยวเดินทางสักพักหนึ่งไปหาอะไรกินที่ภูเรือนะครับ แล้วก็เข้าที่พัก โอเคครับผม ไปครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงโรงแรมแล้วครับ โรงแรมชื่อ Sanctuary Resort and Spa นะครับ โรงแรมใหญ่ แต่ตอนนี้หนาวมากเลย สิบแปด องศาแล้ว ยังไม่ใส่เสื้อเลย แต่โรงแรมนี้ลูกผมน่าชอบนะ เพราะว่ามีสนามเด็กเล่น เมื่อกี้ลงมาปุ๊บก็ใส่กันเลยฮะ งั้นตอนนี้พี่ทานข้าวก่อนดีกว่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านภูเรือโภชนานะครับ กับข้าวน่าทานมาก ร้านอาหารก็ดูสะอาดสะอ้านครับ คนเยอะมากครับ มีโอกาสมานะ ภูเรือโภชนาจังหวัดเลยนะครับ เยี่ยม
ไปสิ
เป็นไรเป็นไร
ลองเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ
ใช่ใช่
กินแล้วเข้าไป ยำเหรอ <laughs> spicy spicy แต่ปากเขาไม่หยุดเคี้ยวนะ spicy เดือดเดือดเดือด อุ้ยอุ้ยอยากกินขอขอลองกินพริกหน่อย ดีขึ้นไหม
ไม่ใช่ลองกินปลาหมึก
แล้วเป็นไง
ก็ลองเพราะว่าหนูชอบกินปลาหมึก
แซ่บบอ อ่ารสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปที่ยอดภูเรือนะครับ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ตอนนี้ประมาณสิบองศาครับ เมื่อกี้ขับรถขึ้นมาประมาณห้ากิโล เดี๋ยวเราจะนั่งสองแถวต่อ เดินไม่ไหวครับหนาว ค่าขึ้นประมาณสิบบาทนะครับ เข้าอุทยานเมื่อกี้มาคนเดียว บวกรถด้วยก็เจ็ดสิบครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดภูเรือกันนะครับ ไปแล้วครับ เห็นเขียวๆนี่ไม่ได้อยู่แสงเหนือนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ยอดภูภูเรือนะครับ หกองศานะครับ ตอนนี้ บอกเลยว่าหนาวมากนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันดีกว่า ว่าที่นี่จะสวยหรือว่าจะเจอทะเลหมอกชุดใหญ่ไหม ตามไปดูนะครับ เขาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นหกโมง ตอนนี้หกโมงสี่สิบแล้วยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้ยหนาว ทำไมนานจังเลย และแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก ผมรอประมาณสี่สิบห้านาทีครับ แต่ว่าก็ขึ้นแล้วนะฮะ สวยมาก เป็นแบบความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งแบบค่อยๆขึ้น ค่อยๆสว่าง สวยมากครับ ภูเรือครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าองศานะครับ อากาศก็หนาว แต่ไม่มีลมนะดีหน่อยนะครับ มาไม่ยากนะครับ แต่ต้องขึ้นสองแถวต่อมาหน่อยนึงนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราลงไปเที่ยวกันต่อในภูเรือแล้วก็เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเดินทางต่อไปที่เชียงคานครับ ไปครับ เช้านี้นะครับ มีเด็กเบี้ยวไม่ยอมขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันที่ภูเรือ แต่ไม่เป็นไรหรอกให้เด็กนอนดีกว่านะใช่ปะตอนนี้เด็กตื่นมาเด็กก็เลยหิวข้าวทันทีใช่ปะตื่นมาพูดคำแรกว่าอะไรคะ
อ่า
เออ <laughs> ตอนนี้เราก็กินอาหารเช้ากันก่อนที่เราจะเดินทางนะพร้อมไหมครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวจังหวัดเลยกันเลยเย้ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับ อยู่ที่ทางภูเรือนี่เองนะครับ หรือว่าวัดพระกิ่งปรเมศนะครับ เป็นวัดไม้สักนะครับ ที่มีความละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแล้วก็ประติมากรรมที่สวยมาก ประกอบด้วยรอบวิวทิวเขาที่นี่นะครับ แบบว่าคือแบบลมเย็นอากาศดี น่าไหว้พระมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆวัด แล้วก็ไปดูภายในโบสถ์วิหารไม้สักหลังนี้กันดีกว่าครับ ไปครับ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนี่นะครับ เป็นวัดที่ผมเดินรอบๆแล้วนะ แล้วก็เข้าไปข้างใน งานไม้แกะสลักที่นี่ละเอียดมากๆเลยนะครับ รอบๆไปหมดเลยเนี่ย มีหลายโบสถ์หลายวิหารนะครับ แล้วก็รอบๆนี้เป็นภูเขาสวยมาก เขากำลังทำตรงนู้นทำอุโมงค์เหมือนเป็นถ้ำอะเนาะ เดี๋ยวไว้วันหน้ามาใหม่ ก็คือที่นี่ต้องมานะครับ สวยมากๆตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดห้วยป่าลาดนะครับอำเภอภูเรือนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ดูวิหารหลังนี้นะครับ สวยมากนะครับ สร้างด้วยคอนกรีตนะครับ มุงกระเบื้องด้วยดินเผานะครับ เป็นวัดที่สวยมาก มีหลวงปู่ขาวด้านในนะครับ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าความงามของวัดนี้จะสวยงามแค่ไหนครับ เข้าไปดูกันครับ ไม่กลัวหรอคะ
ไม่เกลือค่ะมันคือ
ฟันคมไหมคะ
ไม่คงค่ะมันคือของปลอม
มันคือของปลอมนะคะ ไม่กลัวใช่ไหมคะ เราก็ได้เข้าไปดูนะครับ วัดเมื่อสักครู่นะครับ พระประธานองค์ขาว ผมพูดผิดว่าหลวงปู่ขาว ผมมั่วจริงๆเลยนะครับ จริงพระประธานองค์ใหญ่ข้างในครับโหสวยมากเลยเนาะครับ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ แล้วก็ด้านในก็แบบ คือสวยจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้เรา move จากตรงนี้ดีกว่าภูเรือนะครับ เราจะไปที่เชียงคานครับ ไปกันต่อครับ ไปเลยเจอกันครับผมพริกกี่เม็ด
เม็ดเดียว
เผ็ดบอ
แซ่บมาก
แซ่บหลายแซ่บหลาย กินอะไรอยู่คะ
ยังไม่ได้ทานอะไรสักอย่างเลย
อืมล่ะ